ณเดชน์ประทับใจสุดๆโพสต์ขอบคุณหวานใจญาญ่าที่ชวนมาร่วมงานแต่งงานที่สวีเดน ด้านแฟนคลับแห่แซวมาดูงานแน่ๆ เป็นอีกคู่รักคนดังที่หลายคนตั้งตารอฟังข่าวดีสำหรับคู่รักซุปตาณเดชน์คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานแถมยังมีโมเมนต์สุดหวานออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ หลายคนลุ้นให้ทั้งคู่ตกลงปลงใจจูงมือเข้าประตูวิวาห์ตามรอยเพื่อนรักอย่างหมากปริญและคิมเบอร์ลี่งานนี้บอกเลยว่าสาวยาย่าดูเหมือนจะพร้อมแล้วเหลือแค่ฝ่ายพี่แบรี่คุกเข่าขอแต่งงานเพียงเท่านั้นณเดชน์โพสต์หวานขอบคุณญาญ่าล่าสุดญาญ่าได้เดินทางไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ที่อิตาลีก่อนที่จะแฟนหนุ่มณเดชน์จะบินตามไปทีหลังและควงคู่กันไปเที่ยวพักผ่อนต่อแบบสวีทมุ้งมิ้งที่ประเทศสวีเดนซึ่งทั้งคู่ก็ได้โพสต์ภาพอวดความหวานเช่นเคยนอกจากนี้ยังมีโพสต์น่ารักที่หนุ่มณเดชน์ได้แชร์ไว้เป็นความทรงจำโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมแฟนสาวและบรรยากาศภายในงานแต่งงานที่สวีเดนงานนี้ณเดชน์ประทับใจสุดๆอดไม่ได้ที่จะร่ายแคปชั่นยาวเหยียดว่า One of the best memory of my life to get to be surrounded by beautiful people. Swedish wedding is so simple but full of emotion and joy. Thank you to the bride and groom for inviting me as Yaya's บวกหนึ่ง A beautiful city which I never forget. Cheer to Eileen and Casper, amazing couple. Chiyo Chiyo Chiyo. So many wonderful things I have seen, so many beautiful people I have met. Thank to my love at Urassayas who bring me to this extraordinary wedding. เครื่องหมายสี่เหลี่ยม If I want something good to be great beer ซึ่งมีใจความว่าหนึ่งในความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตกับการได้อยู่ท่ามกลางผู้คนที่สวยงาม งานแต่งงานของชาวสวีเดนนั้นเรียบง่ายมาก แต่เต็มไปด้วยอารมณ์และความสุข ขอบคุณบ่าวสาวที่เชิญมาร่วมงานเป็นเมืองสวยงามที่ผมลืมไม่ลงยินดีกับเอลีนและแคสเปอร์มีสิ่งดีๆมากมายเลยที่ผมได้เห็นมีผู้คนดีๆมากมายที่ได้พบขอบคุณญาญ่าที่รักของผมที่พามางานแต่งงานที่ไม่ธรรมดานี้ ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แซวและชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่ อาทิไปดูงานแน่ๆ ความทรงจำดีๆที่เดินมาด้วยกันมีค่าเสมอรอวันดีๆของแบย่านะตอนนี้เป็นแขก รอวันที่ทั้งคู่เป็นเจ้าของงานอยู่นะ ศึกษางานชิมิ แฟนจัดชุดให้หล่อมาก เมื่อไหร่จะถึงคิวพี่แบร์กับพี่ย่า ไปศึกษาดูงานไว้ค่ะ รอคู่ NY นะคะ จุลภาค ย่าพาไปดูไว้ก่อนคงอยากได้อารมณ์ประมาณนี้ อ่านแคปชั่นแล้วคงไม่นานแน่นอนแน่นอน